สวัสดีค่ะ วันนี้จะขอพาทุกๆคนมาอัปเดตนาฬิกาคอลเลกชันใหม่ๆ รุ่นใหม่ๆ ประจำปี 2025 นี้จากงาน Watch and Wonder กันนะคะ ซึ่งในปีนี้นะคะ ต้องบอกว่ามีหลายรุ่นหลายเรือนที่เห็นแล้วรู้สึก อู้เซอร์ไพรส์มากๆเลย อยากที่จะมาแชร์ให้ทุกคนฟังกันค่ะ จะมีเรือนไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ต้องบอกว่างาน Watch and Wonder นะคะ ช่วงปีหลังๆเนี่ยก็จัดขึ้นทุกๆปีเลยล่ะค่ะ เป็นเหมือน venue ที่หลายๆแบรนด์นะคะ จะมาเปิดตัวคอลเลกชันเปิดตัวนาฬิการุ่นใหม่ๆกันค่ะ อาจจะไม่ใช่ทุกๆแบรนด์นะคะ แต่ก็หลายๆแบรนด์ใหญ่เลยแหละก็คือเลือกงานนี้เป็นงานที่ใช้เปิดตัวรุ่นต่างๆค่ะ โดยสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะขอหยิบยกขึ้นมาเล่าให้ฟังถึง 3 แบรนด์ค่ะ ก็คือ Rolex, Vacheron Constantin แล้วก็ Patek Philippe ค่ะ จริงๆมีหลากหลายแบรนด์อีกมากๆเลยนะคะ ที่มีรุ่นที่น่าสนใจ แต่ด้วยความที่รายละเอียดเยอะมาก เราอาจจะยังแบบ cover ไม่หมดเนาะ แต่อาจจะขอแบบเกริ่นเป็นน้ำจิ้มสั้นๆละกัน อย่างแบรนด์ Cartier นะคะ ในปีนี้เขาก็ได้ออกคอลเลกชันใหม่มาเลยนะคะ เป็นเหมือนเป็นสไตล์ Jewelry Watch เป็นนาฬิกาที่ดูเป็นเหมือนเครื่องประดับมากๆเลยค่ะ หรือแม้กระทั่ง JLC เองนะคะ เขาได้เปิดตัว Reverso รุ่นใหม่ค่ะ ที่มีความ complicate ขึ้น มีฟังก์ชันอย่าง Minute Repeater หรือ Gyro Tourbillon ด้วยนะคะ และก็มี New World Record ค่ะสถิติใหม่เลย กับแบรนด์ Bulgari ค่ะ ที่เขาได้ผลิต Bulgari Octo นะคะ Tourbillon แบบบางที่สุดในโลกค่ะ และ Grand Seiko เองนะคะ เขาก็ได้ออกกลไกใหม่ค่ะ ที่เป็น New Spring Drive Movement นะคะ มีความแม่นยำที่มากขึ้นล่ะคะ บวกลบเพียง 20 วินาทีต่อปีเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งกลไกนี้นะคะ ก็ได้ New World Record เป็นกลไก Mechanical ที่มีความแม่นยำที่สุดในโลกณตอนนี้ค่ะ ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวไปนะคะ อาจจะไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดสำหรับคลิปนี้นะ แต่ถ้าใครสนใจสามารถไปกดติดตาม Instagram ของเราได้นะคะ จะมีอัปเดต short video ให้ดูกันเรื่อยๆค่ะสำหรับคอนเทนต์จากงาน Watch and Wonder ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ขอเริ่มกันที่แบรนด์แรกกันก่อนเลยกับ Rolex ค่ะ สำหรับแบรนด์ Rolex นะคะ โดยปกติเนี่ยเราก็จะเห็นเขามีการอัปเดตหน้าปัดสีใหม่ๆ สายแบบใหม่ๆนะ แต่ปีนี้นะคะเขาก็มาเซอร์ไพรส์นะคะกับการเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ด้วยค่ะ เราขออัปเดตในส่วนของ minor updates กันก่อนนะคะ กับหลายๆ collection ค่ะ อย่าง Oyster Perpetual นะคะ เขาก็มีการอัปเดตหน้าปัดสีใหม่ๆนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นสี Muted Lavender Warm Sandy Beige แล้วก็มี Fresh Pistachio Green ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นสีน่ารักน่ารักสำหรับคุณผู้หญิงค่ะ มาพร้อมกับ 3 ขนาดเลย ไม่ว่าจะเป็นขนาด 28 36 แล้วก็ 41 นะคะ โดยราคาเริ่มต้นของหน้าปัดขนาด 28 มิลนะคะ อยู่ที่ประมาณ 200,000 บาทค่ะ ถัดมากับ Datejust นะคะ ซึ่ง Datejust นะคะเขามีการอัปเดตใหม่กับสีหน้าปัดที่เขาเรียกว่า Red Ombre ค่ะ เป็นการแบบไล่เฉดสีนะคะ ให้ดูมีมิติมากขึ้น และก็มาพร้อมกับตัวเรือนแล้วก็สายนะคะทำจากวัสดุ Yellow Gold ค่ะ โดยสายของเขานะคะได้ใช้การออกแบบดีไซน์ของ President Bracelet ด้วย ซึ่งโดยปกติเนี่ย President Bracelet เราก็จะคุ้นชินกับ Day Date มากกว่า อันนี้ก็ถือว่าให้ look and feel เป็น refreshing สำหรับ Datejust รุ่นนี้ค่ะ ถัดมากับ Daytona นะคะ ก็มาพร้อมกับหน้าปัดสีใหม่เช่นเดียวกันค่ะ กับหน้าปัดสี Turquoise Blue นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวเรือน Yellow Gold ค่ะ และ Sky Dweller นะคะ ก็มีหน้าปัดสีใหม่เช่นเดียวกันค่ะ เป็นสีเขียวนะคะ แบบ Sunray Finish เลย ถือว่าเป็นสีใหม่ที่ add เข้ามาใน collection ของ Sky Dweller เลยค่ะ แต่ที่เป็นไฮไลท์ของการอัปเดตหน้าปัดนะคะ ก็จะหนีไม่พ้น Collection GMT เลยค่ะ ที่มาพร้อมกับรุ่นใหม่ที่เรียกว่า Tiger Iron ค่ะ รุ่นนี้นะคะเขามาพร้อมกับหน้าปัดที่ทำจากวัสดุใหม่เลยค่ะ เป็นหินธรรมชาตินะคะ ที่เขาเรียกว่า Tiger Iron ซึ่ง Tiger Iron นี้นะคะ เป็นการผสมผสานกันระหว่าง Tiger's Eye Red Jasper แล้วก็ Hematite ค่ะสามหินนี้รวมกันนะคะ ก็ให้ Tiger Iron ที่แบบมารู้สึกว่าดูมีความสวยงามนะ ดูมีความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ดูมีมิติมากเลย ถือว่าเป็นหน้าปัดที่เรารู้สึกว่าทำได้ดี แล้วก็ดูมีเอกลักษณ์ความสวยงามพิเศษเลยล่ะค่ะ และหน้าปัดนี้นะคะก็มาพร้อมกับตัวเรือนที่ทำจาก Ever Rose Gold ค่ะ โดยในส่วนของราคานะคะก็อยู่ที่ประมาณ 1.8 ล้านบาทค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะสำหรับ Collection GMT นะคะ GMT Sprite ที่ถ้าใครคุ้นชินเนี่ยจะเป็น GMT สำหรับคนที่ถนัดมือซ้ายค่ะ ก็คือเป็นคนที่ใส่นาฬิกาข้อมือข้างขวานั่นเอง จะมีเม็ดมะยมนะคะอยู่ด้านซ้าย ซึ่ง GMT Sprite นะคะ โดยปกติจะเป็นหน้าปัดสีดำเนาะในปีนี้เขาก็ได้เติมหน้าปัดสีเขียวค่ะ เข้ามาอยู่ใน Collection เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยหน้าปัดสีเขียวนี้นะคะ ความพิเศษคือทำจากวัสดุเซรามิกค่ะ ซึ่งวัสดุเซรามิกนี้นะคะ ถือว่าเป็นครั้งแรกของ Rolex เลยค่ะ ที่ได้ผลิตหน้าปัดทำจากวัสดุเซรามิกค่ะ ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตแล้วก็เป็นอะไรใหม่ๆสำหรับ Rolex ที่ add เข้ามาใน Collection GMT นี้ด้วยนะคะ และในส่วนของตัวเรือนนะคะทำจากวัสดุ White Gold โดยราคาอยู่ที่ประมาณ 1.7 ล้านบาทค่ะ ถัดมากับ Collection 1908 นะคะ ซึ่ง Collection นี้นะคะ เขาได้มีรุ่นที่มีการอัปเดตสายใหม่ค่ะ ก็จะทำมาจาก Yellow Gold นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับการดีไซน์สายใหม่ที่เขาเรียกว่า Seven Pieces Link ด้วยนะคะทำให้สวมใส่สบายมากขึ้นค่ะ โดยราคานะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.3 ล้านบาทค่ะ และส่วนถัดไปนะคะก็เป็นไฮไลท์ของ Rolex ในปีนี้เลยค่ะ กับการเปิดตัว Collection ใหม่ที่เรียกว่า Land Dweller นั่นเองค่ะ สำหรับ Land Dweller นะคะต้องบอกว่าเป็นการเปิดตัวที่มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เป็น element ใหม่ ๆ ที่ทำให้เรารู้สึกว้าวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเลยคือ integrated bracelet ที่เราไม่เห็น Rolex นะคะ เขาผลิต integrated bracelet เนี่ยมาเกือบ 20 ปีแล้วก็คือครั้งล่าสุดนะคะกับ collection ที่ชื่อว่า Oyster Quartz นะก็คือตั้งแต่สมัยปีประมาณ 2003 เลย และครั้งนี้นะคะ Rolex ก็กลับมาผลิต integrated bracelet อีกครั้งนะคะ ซึ่งก็จะเหมือนที่เราเนี่ยเคยอัปเดตไปใน EP ก่อนหน้านี้เลยนะสำหรับเทรนด์นาฬิกา ซึ่ง integrated bracelet นะคะก็เป็นเทรนด์ที่แบบกำลังมาอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะ และคอลเลกชันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวมาแบบ full collection เลยค่ะ เพราะว่ามีหลากหลายขนาดหลากหลายสีเลย แล้วก็หลากหลายวัสดุนะคะสำหรับในส่วนของขนาดเนี่ยก็มาพร้อมกับขนาดทั้ง 36 มิลแล้วก็ 40 มิลเลยค่ะ และสำหรับวัสดุนะคะก็มีทั้ง stainless steel rose gold แล้วก็ platinum เลยค่ะ และในส่วนของสีหน้าปัดนะคะ ก็มีให้เลือกหลากหลายสีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีฟ้านะคะ และมาพร้อมกับลวดลายแบบใหม่ที่เขาเรียกว่า Honeycomb ค่ะ ซึ่ง Honeycomb นี้นะก็ต้องบอกว่าเป็นกระแสที่มีเป็นแบบ mixed feedback ละกันจากแบบว่าลูกค้านะคะ เพราะว่าลาย Honeycomb นะเป็นลายที่ค่อนข้างใหม่แล้วก็เห็นได้ชัดเจนเนาะ บางคนเนี่ยเขาก็จะชอบเพราะบอกว่าอุ้ยมันแบบสวยงามใหม่ บางคนก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเป็นลายที่ค่อนข้างชัด แล้วในเมื่อขอบ bezel กับตัวสายเนี่ยเขาเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างมีรายละเอียดมีลายเส้นอยู่แล้วอ่ะก็เลยรู้สึกว่าอาจจะแบบไม่เข้ากันหรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ ส่วนตัวไมค์รู้สึกว่าสีขาวเนี่ยดูดีเลย ก็คือเป็นหน้าปัดขาวตัวเรือนแบบเป็น steel แล้วก็รู้สึกว่ามันแบบค่อนข้าง blend in ไปได้ไม่ได้แบบรู้สึกโดดขนาดนั้นเนาะแต่ว่าถ้าส่วนตัวไมค์รู้สึกว่าเป็นสีฟ้าแล้วแบบเป็นลายขึ้นมาอาจจะค่อนข้างแบบขัดกันไปนิดนึงเพราะว่ามีลายเส้นค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าใครแต่งตัวแบบมีความแบบจัดจ้านอยู่แล้วก็อาจจะเหมาะนะคะ กับดีไซน์แบบนี้ก็ลองไปดูกันได้เลยค่ะ และในส่วนของกลไกนะคะ ก็เป็นกลไกใหม่เลยค่ะ ที่เป็น High Frequency ที่มีความแม่นยำขึ้น พิเศษสุดเลยก็คือมีการ finishing กลไกสวยงาม พลิกมาด้านหลังนะคะ ก็สามารถมองเห็นกลไกที่สวยงามนะคะ ผ่านกระจก sapphire ได้เลยล่ะค่ะ อันนี้เป็นจุดที่ส่วนตัวไมค์รู้สึกชอบนะ เพราะว่าเวลาเราซื้อนาฬิกา Mechanical ดีๆมาสักเรือนเนี่ย ถ้าเราสามารถแบบพลิกด้านหลังและเห็น case back เนี่ยรู้สึกว่ามันทำให้นาฬิกาดูสวยแล้วก็เท่ขึ้นไปอีกแบบ 30% เลยล่ะค่ะ คอลเลกชันนี้นะคะ ในส่วนของราคาขอหยิบยกมาเล่าให้ฟังไปขนาด 40 มิลนะคะสำหรับวัสดุ steel ราคาอยู่ที่ประมาณ 560,000 บาทค่ะ วัสดุ Aero Rose Gold อยู่ที่ประมาณ 1.6 ล้าน แล้วก็วัสดุแพลตินัมนะคะ อยู่ที่ประมาณ 2.3 ล้านบาทค่ะ สำหรับสรุปภาพรวมของ Rolex นะคะ ต้องบอกว่าเทรนด์หลาย ๆ อย่างที่เขานำมาอัปเดตอะค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่เราเคยอัปเดตทุกคนไปเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเทรนด์ของหน้าปัดสีเขียวที่เราจะเห็นหลาย ๆ คอลเลกชันนะคะ เขาได้มีการ feature in หน้าปัดสีเขียวมาเป็นหนึ่งในสีหน้าปัดหลักของคอลเลกชันแล้วนะคะ แล้วก็ แน่นอนค่ะ Integrated Bracelet ที่เราบอกว่าเป็นเทรนด์ที่กำลังมาอย่างต่อเนื่อง Rolex ก็ได้หยิบยกนำเทรนด์นี้นะคะนำกลับมาเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ถ้าใครยังสนใจที่จะฟังเรื่องของเทรนด์นาฬิกาเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ เราได้มีการอัปเดตไว้ให้แล้วค่ะ และสิ่งหนึ่งนะคะที่เรารู้สึกได้สัมผัสได้จาก Rolex เลยคือการเปิดตัวนาฬิการุ่นใหม่ๆในปีนี้เขาได้มีการใช้วัสดุที่มีค่ามากขึ้นค่ะ ซึ่งอันนี้เราคิดว่าเป็นกลยุทธ์ใหม่ของเขานะ เพราะว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยยอดขายของเขาเนี่ยเขาก็มีการขายได้จำนวนน้อยลงเนาะ ซึ่งในปีนี้ถ้าเขาจะขายได้ในจำนวนน้อยลงอีก จะทำยังไงให้เขาสามารถคงยอดขายที่เป็น value เนี่ยไว้ได้ เราก็เลยคิดว่าเนี่ยเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของเขาที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถคงยอดขายไว้ได้ก็คือเป็นการที่นาฬิการุ่นใหม่ๆเนี่ยออกมาในมูลค่าที่สูงขึ้นขายในราคาที่แพงขึ้น ก็จะทำให้เขาเนี่ยสามารถคงยอดขายไว้ได้ค่ะ อันนี้นะคะก็ต้องมาดูกันค่ะว่าปลายปีนี้ผลประกอบการจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวจะมาอัปเดตทุกคนฟังกันเรื่อยๆนะคะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดจากแบรนด์ Rolex ค่ะ มาต่อกันที่แบรนด์ที่ 2 กันกับ Vacheron Constantin ค่ะ ถัดมากับ Vacheron Constantin หรือ VC นะคะ ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่สำคัญมากๆของ VC เลยนะคะ เพราะว่าครบรอบ 270 ปีค่ะ ในปีนี้นะคะก็เลยมีหลายๆ อย่างให้เราแบบเซอร์ไพรส์กันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอลเลกชันเดิมของเขานะคะ อย่าง Patrimony Traditional นะคะ ก็ได้ออก Limited Edition มาเพิ่มค่ะ Patrimony ก็มีทั้งหมด 4 รุ่นด้วยกันนะคะ แล้วก็ Traditional ทั้งหมด 4 รุ่นรวมกันเป็น 8 รุ่นค่ะ ซึ่ง 8 รุ่นนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับหน้าปัดแบบ texture ใหม่ แล้วก็มาพร้อมกับกลไกที่มีการ finishing แบบใหม่ที่เขาบอกว่าทำยากขึ้นกว่าเดิมด้วยล่ะค่ะ ถัดมานะคะที่เขาก็จะเรียกว่าเป็นแบบ Trio Open Face ค่ะ โดยทาง VC นะคะเขาได้นำ complication ที่สำคัญของเขาเนี่ยนำมาทำแบบ Open Face ให้เราดูค่ะ อันนี้ก็เป็น limited edition เหมือนกันในแต่ละรุ่นนะคะ โดย complication ที่เขาเลือกมานะคะ มีทั้งหมด 3 complication ด้วยกัน ก็จะมีทั้งในส่วนของ complication ที่เป็น complete calendar perpetual calendar ที่เป็นแบบ retrograde date นะคะ แล้วก็ to be young ที่เป็นแบบ retrograde date เช่นเดียวกันค่ะ โดยในแต่ละรุ่นนะคะเป็น limited edition ผลิตออกมาเพียงรุ่นละ 370 เรือนเท่านั้นค่ะ และในส่วนของราคานะคะ complete calendar อยู่ที่ประมาณ 2.6 ล้านบาท ในส่วนของ perpetual calendar retrograde date อยู่ที่ประมาณ 4.2 ล้านบาท และ to be young นะคะ retrograde date เนี่ยก็จะเป็น price on request ค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะก็ยังมี collection Metada ค่ะ ที่เป็น collection ที่ออกมาทีไรนะคะ ก็ไม่เคยผิดหวังเลย เพราะเป็น collection ที่เป็นการผสมศาสตร์และศิลป์ค่ะ ก็จะเป็นศิลปะที่สวยงามมาก ๆ อยู่บนหน้าปัดเสมอมานะคะ และครั้งนี้ค่ะ ก็ยังคงความสวยงามได้อย่างดีมากเลยค่ะ กับ collection ใหม่ของเขานะคะ ที่ tribute ให้กับสถานที่สำคัญในเจนีวาค่ะ และสำหรับคอลเลกชันนี้นะคะออกมาเพียง 3 เรือนเท่านั้นค่ะ ก็คือ 1 เรือน 1 รุ่นนะคะ มีเพียงเรือนเดียวในโลกเลยนะคะ เรือนแรกนะคะ รุ่นแรกเนี่ยก็จะเป็นแบบ engraving ค่ะ ก็คือเป็นการ finishing หน้าปัดด้วยเทคนิคการแกะสลักนะคะ ส่วนเรือนที่ 2 นะคะ เขาจะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Grand Feu Miniature Enameling ค่ะ ซึ่งเทคนิคนี้นะคะเหมือนจะเป็นการเคลือบแบบ enamel นะคะ ก็จะทำให้มีแบบลวดลาย painting ที่สวยงาม แล้วก็เป็นการเคลือบเงา enamel อีกทีหนึ่งค่ะ สำหรับเทคนิคที่ 3 นะคะ ก็คือเป็นการผสมผสานกันนะคะ ระหว่างเทคนิคที่เป็น Grand Feu Miniature Enameling กับเทคนิคแบบการแกะสลัก guilloché ค่ะ ซึ่งเทคนิค 2 เทคนิคนี้นะคะ เมื่อมาผสมผสานกันนะคะ ก็จะได้ทั้งในส่วนของแบบสีสันนะคะ จากแบบ enamel แล้วก็การแกะสลัก guilloché นะคะ ที่เป็นแบบละเอียด finishing แบบสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ โดยทั้งหมดนะคะก็ถือว่าเป็นแบบ unique piece ที่สวยงามมากๆของปีนี้ แล้วก็ตอกย้ำให้เห็นเลยแหละว่าทาง VC เนี่ยเขามีฝีมือแล้วก็มีความเชี่ยวชาญในการทำ finishing อย่างไรค่ะ แต่ที่เป็นไฮไลท์ที่สุดของ VC ในปีนี้นะคะ ก็จะหนีไม่พ้น Solaria Ultra Grand Complication ค่ะ ที่ณตอนนี้นะคะเป็นนาฬิกาข้อมือที่ซับซ้อนที่สุดในโลกค่ะ โดยสำหรับเรือนนี้นะคะ เขามาพร้อมกับ 41 complications ด้วยกันค่ะ และสิ่งที่ยากที่สุดที่ทาง VC บอกนะคะ ก็คือเขาต้องประกอบ 1,521 ชิ้นส่วนเข้าไปในนาฬิกาข้อมือที่เล็กมากๆนะคะ ที่มีขนาดเพียงแค่ 45 มิลของหน้าปัดนะคะ 45 มิล และความหนามีเพียงแค่ 14.99 มิลลิเมตรเท่านั้นค่ะ โดยที่ความหนานี้นะคะ ก็เป็นความหนาที่แบบไม่ได้หนามากเลยนะคะสำหรับ VC นะคะ ในการผลิตครั้งนี้นะคะ เขาใช้เวลาพัฒนาถึง 8 ปีด้วยกัน แล้วก็ได้จดสิทธิบัตรไปทั้งหมด 13 สิทธิบัตรเลยล่ะค่ะสำหรับการผลิตเรือนนี้ค่ะ 41 complications มีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้นะคะ จะ list ไว้ให้ดูแต่อาจจะไม่ได้อธิบายแต่ได้ทั้งหมดนะคะ จะ list down แล้วก็จับกลุ่มให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะ ขอเริ่มที่กลุ่มแรกกันก่อนนะคะสำหรับกลุ่มที่เป็นในส่วนของการบอกเวลาค่ะสำหรับ complication ของการบอกเวลานะคะ แน่นอนว่าก็สามารถบอกเวลาที่เป็น day and night ได้กลางวันกลางคืน สามารถบอกเป็น second time zone ได้ แล้วก็สามารถบอก world time ได้นั่นเองค่ะ กลุ่ม complication ที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ perpetual calendar ค่ะ ก็คือสามารถบอกวันเดือน ปี แล้วก็สามารถบอกสำหรับในส่วนของ leap year ได้ด้วยนะคะ กลุ่มที่ 3 นะคะก็จะเรียกว่า Lunar Complications ค่ะ ก็คือจะเป็น Moon Phase แล้วก็สามารถบอกน้ำขึ้นน้ำลงได้ด้วยนั่นเองค่ะ ส่วนกลุ่มถัดไปนะคะ กลุ่มที่ 4 เป็นกลุ่ม complications ที่ถือว่าเป็นไฮไลท์แล้วก็พิเศษเลยที่เขาเรียกว่า astronomical indications ก็คือกลุ่มที่บอกเกี่ยวกับดาราศาสตร์นั่นเอง และส่วนนี้เป็นไฮไลท์ของ complications นี้นะคะ ก็จะหนีไม่พ้นในส่วนของตำแหน่งของพระอาทิตย์ค่ะ ที่เขาสามารถแบบบอกได้ถึงขั้นว่าไม่ใช่แค่ว่าพระอาทิตย์จะขึ้นจะตกเวลาใด แต่ว่าจะตกในทิศทางไหน อยู่ตรงไหนแล้วของช่วงเวลานี้ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันหรือ complications ใหม่ๆ ที่เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยจะได้ยินมาก่อนเลย แล้วก็มา feature in อยู่ในแบบเรือนเดียวกันนี้กับฟังก์ชันอื่นๆด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็มีที่เรียกว่า Westminster Chime นะคะ ก็คือเรือนนี้สามารถบรรเลงเพลงที่เป็นเหมือนเพลงที่ Westminster ได้ด้วยล่ะค่ะ และสุดท้ายนะคะ กลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่ม Chronograph แน่นอนว่านอกจากจะเป็นฟังก์ชัน Chronograph ปกติแบบจับเวลาได้แล้วเนี่ย เขาก็จะมี split seconds ค่ะ ซึ่งความพิเศษของการที่มี split seconds นี้นะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ใช้ในการจับเวลา แต่เมื่อมาผสานกับกลุ่ม complications ของ astronomical ที่กล่าวให้ฟังไปเมื่อสักครู่นะคะ สามารถ feature in ผสมผสาน 2 สิ่งนี้เข้าด้วยกันและทำให้สามารถบอกว่ากลุ่มดวงดาวกลุ่มนี้จะขึ้นมาอีกทีในช่วงเวลาไหน อย่างเช่น ถ้าเราดูตามวิดีโอนะเขาก็จะเห็นว่า split seconds คือเข็มวินาทีเข็มแรกเนี่ยอยู่ตรงนี้นะ อีก 8 ชั่วโมง แล้วเขาก็จะหมุนไปอีกทีว่าโอ้ยอีก 8 ชั่วโมงเนี่ยกลุ่มดวงดาวไหนเนี่ยจะปรากฏขึ้นบนท้องฟ้านะคะอันนี้ก็เป็นฟังก์ชัน complications ที่แบบพิเศษมากๆ แล้วก็เป็นฟังก์ชันที่แบบซับซ้อนมากๆเลยค่ะ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเดือนนี้ก็ว่าได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะ ที่เราหยิบยกมาไฮไลท์สำหรับ complications ของ Solaria Ultra Grand Complications ค่ะสำหรับบทสรุปของ VC นะคะเรารู้สึกว่าเป็นปีที่สำคัญมาก ๆ ของ VC เนาะเพราะว่าเป็นปีครบรอบ 270 ปี แล้วเขาก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มมาแบบเป็น showcase จริง ๆ ในส่วนของความเชี่ยวชาญ ทั้งในส่วนของศิลปะ finishing แล้วก็การทำกลไกนะคะ มาแบบให้เราดูอย่างครบถ้วนเลย แล้วก็ได้สร้างสถิติโลกสถิติใหม่ด้วยนะคะ นอกเหนือไปกว่านั้นมายรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมเนาะแล้วก็ประทับใจเสมอมาเวลาที่เราเห็นแบรนด์ต่างๆ รวมถึง VC เองเนี่ยได้แบบมีความตั้งใจในการแบบเรียกว่าแบบซุ่มพัฒนาแล้วกันเนาะแบบสิ่งใหม่ๆ มี innovation ใหม่ๆ ที่ใช้เวลาพัฒนาถึงยาวนานมากๆ อย่างแบบ Solaria Ultra Grand Complications คือ 8 ปีด้วยกันเลยนะคะ กว่าจะออกมาเป็นเรือนนี้ได้ก็เป็นความพยายาม แล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่ๆ ที่สร้างสีสัน ก็ถือว่าเป็นแบบแรงกระตุ้นแล้วก็แรงส่งเสริมที่ดีนะคะ ที่จะกระตุ้นให้แบรนด์อื่นๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แบรนด์อื่นๆเนี่ยได้ผลิตนวัตกรรมใหม่ๆ มาให้เราชมกันอีกในอนาคตค่ะ ถัดมากับแบรนด์ Patek Philippe นะคะ Patek Philippe นะคะ ปีนี้ก็ได้ออกรุ่นใหม่มาถึง 15 รุ่นด้วยกันค่ะ อย่างคอลเลกชันแรกนะคะที่มีการอัปเดตก็คือ Cubitus นั่นเอง Cubitus นะคะได้ออกมาครั้งแรกก็คือปีที่ผ่านมา แล้วก็มีกระแสตอบรับทั้งชอบและไม่ชอบแต่ว่า feedback ที่ได้รับเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือใส่ค่อนข้างยากเนื่องจากขนาดค่อนข้างใหญ่ค่ะ เพราะว่ามีขนาดอยู่ที่ 45 มิลนะคะ แล้วก็เป็นทรงเหลี่ยมด้วยก็เลยรู้สึกว่าใส่ค่อนข้างยากเนาะ ปีนี้ก็เลยมีการลดขนาดลงเหลือเพียง 40 มิลเท่านั้นค่ะ แล้วก็มีการอัปเดตสีหน้าปัดใหม่ด้วยนะคะ เป็นสีที่เรียกว่า Sunburst Blue Gray ค่ะ ซึ่งสีนี้นะคะก็ถือว่าเป็นสีฮอตฮิตเลย ก็สำหรับสีหน้าปัด Sunburst Blue Gray นะคะ เขามาพร้อมกับวัสดุที่เป็น White Gold ค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งรุ่นนะคะให้เลือกสรรกันค่ะ ที่เป็นหน้าปัดสีน้ำตาลนะคะ มาพร้อมกับวัสดุ Rose Gold ค่ะ โดยทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะ ก็ยังคงใช้กลไกอัตโนมัติแบบเดิมค่ะ หน้าปัดก็ยังมาพร้อมกับลายทางที่เป็นลายยอดนิยมของเขาอยู่นะคะ โดยมีราคาอยู่ที่ประมาณ 2.8 ล้านบาทค่ะ ในส่วนที่มีอัปเดตถัดมานะคะ ก็คือคอลเลกชันของนาฬิกาคุณผู้หญิงค่ะ เริ่มจาก Nautilus กันก่อนค่ะ Nautilus ของคุณผู้หญิงนะคะ มีการอัปเดตสีหน้าปัดใหม่เป็นสีฟ้านะคะ ซึ่งจะมาพร้อมกับตัวเรือนที่เป็นตัว White Gold แล้วก็ขนาดหน้าปัดนะคะอยู่ที่ 32 มิลค่ะสำหรับกลไกนะคะยังคงเป็นกลไกควอตซ์อยู่นะคะ แต่ว่าสำหรับตัวสายเนี่ยมีให้เลือกทั้งหมด 2 แบบด้วยกันค่ะ ก็คือเป็นสายแบบ fabric แล้วก็เป็นสายที่เป็น White Gold ค่ะ ซึ่งราคาก็ค่อนข้างต่างกันนะคะสำหรับสายที่เป็น fabric นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 1.5 ล้านบาท และสายที่เป็น White Gold นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 2.2 ล้านบาทค่ะ แต่ที่น่าสนใจมากกว่านั้นนะคะ คือการอัปเดตของ Collection 24 ค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกค่ะที่ทางแบรนด์ได้ฟีเจอร์ฟังก์ชัน Perpetual Calendar นะคะ เข้ามาใน Collection 24 ของเขานั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งในการทำกลไกครั้งนี้นะคะ ก็เป็นกลไกแบบ Ultra Thin ด้วยนะคะ มีความหนาของตัวเรือนเพียงแค่ 9.95 มิลเท่านั้นเองค่ะ และในส่วนของ Layout บนหน้าปัดนะคะ ก็จะได้เป็นแบบ Classic Perpetual Calendar Layout เลยล่ะค่ะ ก็คือจะมี 3 Sub Dial นะคะ แล้วก็จะมี Moon Phase ด้วยค่ะ สีของหน้าปัดนะคะ มีให้เลือกทั้งหมด 2 สี ก็จะเป็นสีที่เขาเรียกว่า Silver Tone แล้วก็เป็น Sunburst Olive Green นั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งวัสดุของตัวเรือนแล้วก็สายนะคะ เป็นวัสดุ Rose Gold ค่ะ โดยรุ่นนี้นะคะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 4.3 ล้านบาทค่ะ ถัดมากับนาฬิกากลุ่ม Complications และ Grand Complications กันบ้างนะคะ ซึ่งนาฬิกากลุ่มนี้จริงๆแล้วนะคะ มีอัปเดตหลากหลายรุ่นเลย แต่วันนี้นะคะขอหยิบยกมาไฮไลท์ให้ฟัง 2 รุ่นค่ะ เริ่มกันที่รุ่นแรกกันก่อนค่ะ กับ Quadruple Complication ค่ะ ซึ่งจริงๆนะคะ รุ่นนี้ได้เปิดตัวออกมาครั้งแรกนะคะ ในปี 2023 ที่ Watch Art Grand Exhibition ค่ะที่โตเกียว แต่ว่าในครั้งนั้นนะคะมันเป็น Limited Edition ผลิตออกมาเพียง 15 เรือนเท่านั้นค่ะ แต่ในปีนี้นะคะทาง Patek เนี่ยเขาได้ add รุ่นนี้นะคะเข้ามาเป็นแบบ main catalog แล้วคือเป็น collection ใหม่เลย ซึ่งรุ่นนี้นะคะในส่วนของดีไซน์สีหน้าปัดของเขานะคะ ก็จะเป็นสีที่เขาเรียกว่า Sunburst Ice Blue Dial ค่ะ แล้วก็ตัวเรือนนะคะจะทำจากวัสดุทองคำขาว White Gold ค่ะ และแน่นอนนะคะในการที่อยู่ในหมวดของ complication เนี่ยก็ต้องมีความซับซ้อนเรื่องนี้นะคะ ก็มี complications ที่ซับซ้อนหลากหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น minute repeater split second chronograph หรือที่เขาเรียกว่า instantaneous perpetual calendar Instantaneous perpetual calendar คืออะไร ก็คือเป็นการที่เวลานะคะณเวลาเที่ยงคืนที่จะต้องเปลี่ยนวันเดือนปี จะเป็นการเปลี่ยนแบบทันทีเนาะ คือโดยปกตินาฬิกาเวลาที่จะเปลี่ยนวันที่เดือนปีเนี่ยจะค่อยๆหมุนเปลี่ยน แต่อันเนี้ย instantaneous ก็คือเปลี่ยนฟึบในทันที ซึ่งในการออกแบบที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนวันที่ลักษณะนี้ได้ค่ะ จะเป็นการออกแบบที่ซับซ้อนมากๆ เพราะต้องมีการกักเก็บพลังงานในกลไกต่างๆเพื่อที่จะให้เปลี่ยนเวลาได้แบบทันทีแล้วก็แม่นยำค่ะ นอกจากมีความสวยงามแล้วนะก็จะเป็นเรือนที่มีความซับซ้อนอย่างมากอีกด้วยค่ะทำให้ราคาของเขานะคะอยู่ที่ประมาณ 45 ล้านบาทค่ะ ถัดมานะคะอีกกับอีกเรือนที่เรารู้สึกว่าค่อนข้างเป็นเซอร์ไพรส์เลยทีเดียวกับ Complicated Desk Clock ค่ะ ก็คือนาฬิกาตั้งโต๊ะแบบซับซ้อนนั่นเอง เราก็แบบรู้สึกว่าเราค่อนข้างคุ้นชินกับ Patek เนาะที่เขาผลิตนาฬิกาข้อมือ เราก็ไม่คิดว่าเฮ้ยเขาจะผลิตนาฬิกาตั้งโต๊ะด้วย โดยที่ทางแบรนด์เขาบอกว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากนาฬิกาตั้งโต๊ะที่เขาเคยผลิตให้นักสะสมค่ะ ก็คือในช่วงปี 1920 อย่างเช่นปี 1927 นะคะ Henry Graves Jr. เนี่ยก็มีการสั่งผลิตนาฬิกาตั้งโต๊ะจากทาง Patek ไปค่ะ เขาก็ได้รับแรงบันดาลใจนั้นเนี่ยมาผลิตนาฬิกาตั้งโต๊ะในวันนี้นะคะ โดย Complicated Desk Clock เรือนนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นกลไกใหม่เลย แล้วก็มี power reserve ถึง 31 วันเลยสำหรับความแม่นยำนะคะ ก็คือแม่นยำมากบวกลบ 1 วันนะคะ ก็คือไม่เกิน 1 วินาทีค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีฟังก์ชันของการเป็น perpetual calendar ด้วย ถือว่าเป็น complicated desk clock จริงๆ ฟังก์ชันครบครันเลยนะคะ และในส่วนของการออกแบบ design finishing นะคะ ก็คือสวยงามมากๆค่ะ ด้านนอกนะคะก็คือใช้หลากหลายเทคนิคเลย ไม่ว่าจะเป็น grand feu enameling หรือว่ามีการแกะสลักแบบกิโยเช่ด้วยนะคะ จะเห็นว่ามีการผสมผสานการใช้วัสดุทองคำเข้ามาด้วยค่ะ และด้านในนะคะเราสามารถเปิดออกมาได้ด้วย พอเปิดออกมาแล้วนะคะ ก็จะเห็นเป็นสีไม้วอลนัทด้านในนะคะ แล้วก็มีปุ่มค่ะ ที่สามารถกดเพื่อที่จะตั้งค่าได้ด้วยล่ะค่ะสำหรับเรือนนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์สำหรับทางแบรนด์เลยละกันนะคะแล้วก็เป็นเรือนที่ค่อนข้าง complicate เลย เรือนนี้นะคะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 43 ล้านบาทค่ะ สรุปภาพรวมนะคะ คือถ้าใครสังเกตเนี่ย รุ่นใหม่ๆของ Patek ทั้งหมดที่เราเล่าให้ทุกคนฟังไปอะทำจากวัสดุมีค่าทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น White Gold Rose Gold แล้วนอกเหนือจากที่เราอัปเดตไปอะมี Calatrava ด้วยนะคะที่อัปเดตมาใหม่เป็นรุ่นใหม่ที่เป็น Platinum จะเห็นว่าเป็นในทิศทางเดียวกับ Rolex เลย แล้วก็เห็นได้ชัดว่าทางแบรนด์นะคะ Patek เองก็ตามที่เขามาโฟกัสที่จะขายนาฬิกาที่มีมูลค่าที่สูงขึ้นเพื่อที่จะคงยอดขายเนาะอาจจะไม่ได้เน้นว่าจะต้องขายได้จำนวนเยอะๆแล้วจะขายได้จำนวนน้อยลงก็ได้ แต่สามารถที่จะคงยอดขายจากการที่นาฬิกาแต่ละเรือนเนี่ยมีมูลค่าที่สูงขึ้นนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คิดว่าเป็นกลยุทธ์จากทางแบรนด์นะคะ ก็ต้องมาดูกันค่ะลุ้นกันในปลายปีว่าผลประกอบการของ Patek จะเป็นยังไงรวมถึง Rolex ด้วยนะคะ ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะว่าตลาดแล้วก็ลูกค้าเนี่ยจะตอบรับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็การปรับตัวจากแบรนด์ยังไงค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ต้องบอกว่ามีอัปเดตหลากหลายรุ่นหลากหลายเรือนจริงๆค่ะ อยากฟังความคิดเห็นของทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Land Dweller ของ Rolex Collection ใหม่คิดเห็นยังไง หรือว่าการที่ทั้ง Rolex กับ Patek เนี่ยเขาหันมาปรับตัวกันเนาะใช้วัสดุมีค่ามากขึ้นแบบคิดยังไงกันบ้าง ก็คอมเมนต์บอกเราไว้ใต้คลิปนะคะ และสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ลักษณะประมาณนี้ อยากฟังอัปเดตเทรนด์นาฬิกาเรือนใหม่ๆ รุ่นใหม่ๆนะคะ ก็ฝากติดตาม Instagram Account ของเราด้วยนะคะ จะแปะไว้ให้ค่ะ และสำหรับคราวหน้านะคะ จะกลับมาพร้อมกับคอนเทนต์อะไรก็ฝากติดตามเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ